สลามอะลัยกุม เราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ การจัดงานในวันนี้นะครับ ร่วมจิตอาสาพัฒนาสังคม โดยสถาบันพัฒนาผู้นำศาสนาอิสลาม สำนักจุฬาราชมนตรี ก็ถือว่าเป็นการรวมตัวนะครับของผู้ที่ผ่านการอบรมนะครับในหลักสูตรพัฒนาผู้นำภาวะความเป็นผู้นำศาสนายุคใหม่ ตั้งแต่รุ่นที่หนึ่งจนถึงรุ่นที่ห้า แล้วก็หลักสูตรพัฒนาภาวะความเป็นผู้นำมุสลิมะยุคใหม่รุ่นที่หนึ่งและรุ่นที่สอง จัดงานเพื่อที่จะมีวัตถุประสงค์สองประการก็คือหนึ่งนะครับเป็นทุนสำรองในการใช้จ่ายของสถาบันพัฒนาผู้นำ อันที่สองเพื่อที่จะทำในเรื่องของจิตสาธารณกุศลนะครับ ไปช่วยเหลือพี่น้องที่ทุกข์ยากต่างๆ เพราะว่าตลอดระยะเวลา หก ปีที่ผ่านมานั้นนะครับ ยังไม่มีการรวมตัวกันเลย วันนี้ถือว่าเป็นการรวมตัวนะครับของผู้ที่ผ่านการอบรมมา แล้ววันนี้ก็ได้รับเกียรตินะครับ จากผู้ที่เสนอตัวเข้ามาช่วยในงานนี้ งานในวันนี้ก็จะมีการออกร้านขายอาหารทั้งคาวหวานนะครับ รวมถึงในเรื่องของเสื้อผ้านะครับ สิ่งประดับต่างๆ ที่จะนำเสนอให้กับผู้ที่เดินทางมานะครับ สนับสนุนการจัดงานของสถาบันพัฒนาผู้นำศาสนาอิสลาม ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ประกอบกับวันนี้นะครับ เราได้รับพระเมตตาจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทำให้ฟ้าฝนที่เราคาดว่าจะมีฝนกระหน่ำมา โดยเฉพาะในเขตกรุงเทพมหานคร โดยเฉพาะในส่วนของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยนั้น วันนี้มีฝนตกน้อยมาก ทำให้ผู้คนนั้นได้หลั่งไหลกันมานะครับ ซื้อหาสิ่งของที่จะไปรับประทานนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าในช่วงสายๆนะครับของการจัดงานนั้น สินค้าอาหารเครื่องดื่มต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะหมดไปหลายร้านนะครับ ตอนนี้ก็จะมีแต่เรื่องของเสื้อผ้าเครื่องประดับสตรีนะครับ โดยภาพรวมวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านที่ให้การสนับสนุนบริจาคทั้งเงินในการออกร้าน บริจาคทั้งเงินและก็กำไรนะครับ ต้นทุนและกำไรให้กับสถาบันพัฒนาผู้นำศาสนาอิสลาม ก็ขอจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้โปรดประทานความดีงามให้กับผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับ ทำให้งานเนี่ยวันนี้สำเร็จไปด้วยดีครับ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ